ภายในหมู่วัยรุ่น เด็กซ่า เย้ยกฎหมาย คดีที่ไม่มีใครแก้ไข เราจะตามไปสืบค้นช่วยเหลือ
หากถูกเอารัดเอาเปรียบ ได้ของไม่ได้มาตรฐาน จัดไปอย่าได้ถอย
ลุยทุกพื้นที่วิ่งทุกเส้นทางสะสางทุกปัญหา ปัญหาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดเราจะตามไปแก้ให้คุณ
คุณบอกเรา เราช่วยคุณ
พบกับเราได้ทางเนชั่นทีวี